สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็พาเพื่อนๆมาเก็บผักนะคะ อันนี้เป็นสวนผักพอกะเทินนะคะ ปลูกแบบว่าสับปลูกเลยนะคะ ก็ไม่ได้เตรียมดินหรือฟื้นดินอะไรนะคะ เพราะว่า มัน เคยปลูกอะไรหลายอย่างแล้วมันไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยลองมาปลูก พืชที่แบบว่าเลื้อยนะคะ ตอนนี้เริ่มมีหนอนเข้ามากินใบถั่วพูแล้ว นี่ เริ่มแล้วค่ะเนี่ย ใบเป็นรูแล้วนะคะ เพื่อนๆ ถั่วพูก็มีหลายฝักนะคะ ดกอยู่ เดี๋ยวเราจะเก็บแค่ถั่วไปก่อน นี่ค่ะ พริกก็มี แต่ว่า เหลืองแล้ว เหลืองอย่างนี้แล้ว เพราะว่าไอ้ ช่วงนี้ฝนมันตกทุกวันนะคะเพื่อนๆ มันก็เลยแบบเหมือนฉ่ำน้ำนะคะ สวนผักพอกะเทิน ปลูกแบบ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนะเพื่อนๆ อันนี้ก็นี่แบบนี้ค่ะ พอกะเทินแบบนี้ค่ะ หยอดเม็ดหยอดเม็ดไปเลย แล้วก็ดูราวค่ะ ดูราวผัก ผักยังไม่กล้าไต่เลยนะคะเพื่อนๆ ยังไม่กล้าไต่มาทางนี้เลย เนี่ยถั่ว งามค่ะ ช่วงนี้มีอะไรก็ต้องปลูกไว้กินก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ปลูกอะไรได้ก็ปลูกไปนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ไม่ต้องออกตลาดไปซื้อของข้างนอกบ่อยๆนะคะเพื่อนๆลดความเสี่ยงด้วย เนี่ยค่ะ แต่เราต้องเก็บไว้ แต่ปล่อยไว้นานก็เดี๋ยวถั่วมันฝ่อ ต้องเก็บไปก่อน เก็บแช่ตู้เย็นก็ได้ นี่ก็พอกินจนเพื่อนๆ กินกับน้ำพริกกะปิ กินกับปน อันนี้ก็เป็นผักบุ้งจีนนะคะเพื่อนๆ ผักบุ้งจีนนะที่เราแบบปลูกแล้ว เรากินไม่ทันเนาะก็มันก็เลื้อยนะคะ เลื้อย มาดูอีกทีก็คล้ายๆผักบุ้งแก้วอยู่นะ นี่ค่ะ แล้วก็มะละกอโรยเม็ดไว้ นี่ค่ะ ถั่วของปุ้ยเอง จะประมาณนี้ ฝนตกทุกวันค่ะที่นี่กลางคืนก็ตก ปลูกไว้แค่ไม่กี่ต้นเองแต่มันเลื้อยเยอะ นี่ค่ะ ถั่วก็เพิ่งออกฝักยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เหมือนจะหลงงามด้วยยอดก็โอ้โห หน้าเด็ดจิ้มน้ำพริกเหลือเกิน กำมือหนึ่ง ปุ้ยซื้อ10 บาทยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะคะเพื่อนๆแถวเนี้ย ของจำเป็นก็ต้องปลูกติดบ้านไว้ อันนี้ก็เป็นถั่วพู ถั่วพูปุ้ยก็ปลูกไว้หลุมสองหลุมนะคะ พอเวลามันเลื้อยมันอะไรอ่ะ มันก็จะดูเยอะ รกเลยค่ะเพื่อนๆ แต่มันก็มีฝักอยู่ข้างใน แต่ว่าเรายังไม่เก็บนะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวตอนนี้เราหาถั่วก่อน มัน พันพลุงพลังเต็มหมด หนาจัด มันกระเทินจริงๆนะคะ แปลงผักปุ้ยเนี่ย นี่ค่ะ ปลูกสเปะสปะมาก ตอนแรกอะช่วงนี้ปุ้ยจะปลูกพวกคะน้าแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ พอเวลามันขึ้นแล้วปุ๊บมันตายหมดนะคะเพื่อนๆ ปุ้ยก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร อาจจะเป็นกับดินไหม เพราะว่าดินมีแต่กรวดแบบนี้ แต่ว่าปลูกพวกถั่วได้ แตงโมได้ อันนี้ก็เป็นโหระพานะคะ โหระพาหนึ่งต้นใหญ่สะใจดีจังเลย รกหน่อยปุ้ยยังไม่ได้มาถางหญ้านะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นแมงลัก นี่แตงโม แตงโมโดนน้ำบ่อยๆก็ไม่งามเลย หรือไม่ค่อยชอบน้ำ นี่ค่ะเป็นสวนทุเรียนทั้งหมด นี่แหละเป็นที่ทำงานของปุ้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้ปุ้ยก็จะต้องถอนหญ้าใส่ปุ๋ยนะคะ งานประจำ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกไปทำงานนะคะ กำลังหาเมนูเพื่อกินให้อิ่มท้องจะได้มีเรี่ยวมีแรงออกไปทำงาน ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆนั้นปลอดภัยจากโรคระบาดด้วยนะคะ ช่วงนี้ขอให้เพื่อนๆนั้นสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บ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 